ไม่ต้องมีใครมาเสิร์ฟนะโยมนะบริการตัวเอง ญาติโยมท่านสาธุชนตามกำหนดการที่เราท่านทั้งหลาย จะได้ทำพิธีหล่อส่วนประกอบขององค์พระพุทธนาคปรก ซึ่งก็ถือว่าเป็น ดำเนินการมาถึงขั้นสุดท้ายของการหล่อองค์พระพุทธนาคปรก องค์พระพุทธนาคปรกนี้ก็เป็นองค์พระพุทธรูปที่เรียกว่าสร้างขึ้นเอาไว้เพื่อเป็นการให้เราชาวพุทธได้รำลึกถึงคราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระยานาค เข้ามาดูแลอารักขา เรียกว่าที่ ในคราวที่ทรงตรัสรู้ใหม่ๆในขณะที่ทรงนั่งบำเพ็ญก็จะมีการหล่ออีกองค์หนึ่งโดยท่านอาจารย์ประนมเกียรติพัชโก ซึ่งก็มีการหล่อไปครับช่วงออกพรรษาถึงวันลอยกระทงก็จะมีระยะการทอดประมาณหนึ่งเดือนซึ่งถือว่าเป็นการละทาน ญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะถวายกฐินก็สามารถ ที่จะดำเนินการถวายได้เพียงในระยะเวลาตั้งแต่ออกพรรษาไปจนถึงวันลอยกระทงเท่านั้นเรียกว่าเป็นการละทานทานที่ทำให้ทันเวลา ทำเฉพาะในเวลาหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นจึงเป็นทานที่มีอานิสงส์มากก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาไปร่วมอนุโมทนากฐินที่ต้นกัลปพฤกษ์นโยมนะวัดแสนพันในคณะกรรมการก็ คอยแนะนำส่วนญาติโยมที่อยากจะร่วม หล่อพระอีกองค์หนึ่งวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็จะดำเนินการหล่อในวันนั้นโยมนะญาติโยมที่มีความประสงค์อยากจะทำบุญล่วงหน้าเอาไว้เป็นทุนให้ท่านเพราะพระรูปนี้องค์นี้ที่จะหล่อ เป็นพระพุทธพระพุทธโพธิ์ไทยหน้าตักกว้างหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านิ้ว ก็ใช้ทุนทรัพย์ประมาณสองล้านบาทก็ต้องใช้ ทุนทรัพย์จำนวนมากอย่างที่กล่าวในเบื้องต้นว่าไม่ว่าท่านอาจารย์มหาศรีสยามหรือท่านพระหลวงปู่พนมเกียรติพัชโก ท่านมีกุศลกิจอยากจะสร้างพระองค์พระประธานไว้ที่ไหนก็แล้วแต่ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาว่าองค์พระเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นสมบัติของพี่น้องชาวไทยเป็นสมบัติของพี่น้องชาวพุทธเรามาร่วมกันสร้างเอาไว้ไม่ใช่ของใครคุณโยมเรียนเชิญเจริญศรัทธาที่เดินทางมาถึงแล้วนะโยมนะ หากว่าจะดื่มน้ำนะโยมนะน้ำดื่มก็มีให้บริการ คุณคุณหมอเล็กนะมาที่เข้มทำด้วยความตั้งใจ พระก็จะมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์คุณโยม เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหล่อพระ ท่านก็จะมีการบวงสรวงทวยเทพเทวาอารักษ์สิทธิ์จึงอยู่ที่การอาราธนาทวยเทพเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาปกป้องคุ้มครององค์พระให้มีเรียกว่ามีความรอดปลอดภัยไม่มีใครมากล้ำกายทำร้าย เรียกว่าแดดลมฝนต่างๆก็ไม่สามารถทำร้ายได้ ผู้ที่มากล้ำกายมาดูถูกดูหมิ่นก็จะมีอันเป็นไปด้วยฤทธิเดชของ ทวยเทพเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครององค์พระนั้น นอกจากนี้ในขณะที่ หล่อพระก็จะมีพระสงฆ์ได้มาเจริญชัยมงคลคาถา เจริญพระปริตรซึ่งเป็นมนต์ป้องกันก็เรียกว่าปริตตคาถา เป็นมนต์ป้องกันเอาไว้เป็นมนต์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยมที่มาทำพิธีร่วมกันในวันนี้ ก็จะมีการสมาทานศีลห้าให้เป็นผู้มีกายวาจาใจเรียบร้อยมีความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคนเข้มพิธีขลังพระก็จะดังด้วย คนเข้มพิธีขลังพระก็จะดังพระก็จะศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนมาถึงแล้วโยมโอกาสสุดท้ายที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันเอา พละกำลังจิตพละกำลังศรัทธาของเราท่านทั้งหลาย ฝากไว้ในองค์พระประธานซึ่งจะมีอายุขัย ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาศรีสยามได้ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับผมนิมนต์ครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล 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 อ่า มั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุขอย่าเจ็บอย่าจน เอาสปีดขึ้นนิดหนึ่งสปีดขึ้นนิดหนึ่งครับเออเอาละตอนนี้ก็กำลัง ทดลอง